สวัสดีค่ะพี่น้อง แท็กซี่แสบอีกแล้ว แสบอีกแล้วรอบก่อนแท็กซี่กับทองจำได้เนาะคนทองอัน เกือบสองล้าน เจไพลินหรือเปล่าที่ว่าเป็นแท็กซี่เหมือนกัน แต่อันนั้นก็คือไม่เจตนาแล้วก็มาพ้อของทีหลังแล้วก็เอาของเขาไปเนาะแต่ตอนนี้เจตนาชัดเจนมีกล้องวงจรปิดเด้พี่น้อง เออ มอเตอร์ไซค์ไอ้พนักงานขี่มอเตอร์ไซค์นำก้นไปถามบอกว่าบ่ฮู้บ่เห็นเบิ่งกล้องวงจรปิดแล้วเห็น เห็นกับแบบว่า โอ้บ่สะทกสะท้านเลย เหมือนกับว่าโดนจับเป็นเรื่องเคยชินหรือว่าเคยมีคดีแบบนี้มาแล้วก็บ่มั่นใจนะกับแท็กซี่คนนี้คือฝรั่งเนี่ยก็ ถือว่าเลินเล่ออยู่เด้เป็นหยังคือว่าเลินเล่อ คือแบบว่า เอากระเป๋าไปวางไว้เทิงแท็กซี่ กระเป๋านั้นคุณควรสิถือไว้ให้ดีๆบ่ว่าสิเป็นประเทศคุณหรือประเทศเฮา คุณควรสิดูแลกระเป๋าคุณให้ดีกว่านี้บ่แม่นเอาไปวางไว้อยู่หลัง อันหลังคารถแท็กซี่เนาะแล้วก็ย่างเข้าไปในโรงแรมเพื่อไปเช็คอิน เฮ้ยนี่มันไม่ไหวไหมทำไมคุณถึงกล้าไว้ใจกล้าวางเอาไว้แบบนั้น เออ ขนาดเฮาเป็นคนที่อยู่ที่นี่จริง ๆอะกระเป๋าเฮานี่เฮาสิถือติดมือตลอดเด้อพี่น้อง เป็นหยัง มันไว้ใจใครบ่ได้หรอก เออ อันนี้เขาก็แบบ สงสัยไว้ใจหรือว่าลืมจั่งใดก็บ่ฮู้ดอกเอาวางไว้หลังอันคารถบัดนี้ก็ย่างเข้าไปเช็คอินข้างในกว่าห้านาทีกลับออกมาแท็กซี่หาย ก็เลยได้พนักงานของโรงแรมนี่ขี่ตามไปถาม แท็กซี่นี่ แน่นอนอยู่แล้วว่าเจตนาลักทรัพย์เอาของเขานี่ใส่ในรถตามกล้องวงจรปิดเห็นนะ หลังจากนั้น เอ่อได้ เอาเงินสดเงินไทยกับเงินสกุลต่างชาติเนี่ย ใส่ไว้ในเกะเอามาเป็นของเจ้าของอะล่ะ แล้วเอากระเป๋าเขานี่โยนทิ้งออกไปข้างนอก เพราะว่าหยังเพิ่นบอกว่าบ่ฮู้สิเอาไว้เฮ็ดหยังบ่มีประโยชน์เพิ่นว่า เอ้า ทุเรศว่ะ เออ ทุเรศนี่เฒ่าแล้วเด้นี่ เฒ่าแล้วเด้บ่แม่นเด็กน้อยวัยรุ่นที่ว่า เอ่อ ที่สิเว้าได้ว่าอิหยังนะ เอ่ออิหยังเขาเอิ้น พี่น้องคิดออกอะคอมเมนต์บอกกันเขาเอิ้นว่าอิหยัง บัดทีนี้ อ้อรู้เท่าบ่ถึงการเนาะพี่น้อง แล้วทีนี้ตำรวจจับได้ก็เหมือนกับว่าบ่สะทกสะท้านบ่อิหยังเลย แล้วก็พาตำรวจไปชี้จุดที่ว่าทิ้งกระเป๋าเงิน ซึ่งโชคดีที่ว่ากระเป๋าเงินนั้นยังอยู่อยู่หม้องเดิม เพราะว่าพาสปอร์ตของชาวต่างชาติที่เขามาเที่ยวเมืองไทยถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญของเขานะ เพราะว่าการเดินทางการเช็คอินในโรงแรมมันจะต้องใช้ แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยมันเป็นการให้ชาวต่างชาติเขามาเสียเวลามาเสียอหย่างตามกระเป๋าเขาเนี่ย แล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ต้องบอกว่า เก่งมากๆเลยที่แบบว่าตามจับได้ค่อนข้างไว เออ อาจสิส่วนหนึ่งด้วยข้อมูลของกล้องวงจรปิดนำ แต่กะอย่างว่าแหละ สมควรดำเนินคดีให้สูงสุดเลย ให้บ่เป็นเยี่ยงอย่าง มันบ่ได้เกี่ยวกับว่าคดีนี้เป็นคดีของชาวต่างชาติ ถ้าเป็นของไทยก็สมควรที่ต้องทำ คุณเป็นแท็กซี่โดยสารน่ะ เอ่อ คุณเห็นอยู่แล้วว่าผู้โดยสารนี่ลืมกระเป๋าเงิน คุณควรสิเรียกเขา หรือเอาเขาไปให้เขา บ่แม่นว่าทำท่าทำทรงเอากระเป๋าเขาโยนเข้าในรถ แล้วก็จกเอาเงินแล้วก็โยนเอกสารเขาทิ้งไปข้างนอก นี่มันไม่ควรเลยนะ มันเบิ่งยังไงก็เจตนาชัดเจน ชัดแจ้ง จะอธิบายยังไงมันก็บ่เป็นผล แล้วก็บ่มีการที่สิรู้สึกขอโทษหรือรู้สึกเสียใจกับสิ่งที่เจ้าของเฮ็ดเลย แม้แต่น้อยเดียว จั่งซี้ถ้าสมมุติว่ามันอยากได้หลายก็ปรับมันหลังอานไปโลด เออ ปรับสูงสุดได้จักบาท ปรับมันไป เอาให้มันแบบขี้แตกขี้แตนไปเลย ขับแท็กซี่เฮ็ดงานจ่ายแต่ค่าปรับนั่นล่ะ เอาแบบนั้นเลย เบิ่งไปแล้วข้อยสูน ข้อยใจฮ้าย หลายคนบอกว่าให้ถอดใบประกอบอาชีพ แต่ถามแน่ว่าลางเทื่อถอดใบประกอบอาชีพมันก็กลับมาหน้าด้านขี่คือเก่าหั่นล่ะ มั่นใจเลย มีอย่างเดียวติดคุก ขาดรายได้ หรือบ่กะ นั่นแหละ ปรับเงินสูงๆ เพื่อบ่เป็นเยี่ยงอย่าง บ่แม่นว่าเฮ็ดผิดเฮ็ดหยังปรับห้าร้อย ปรับพันหนึ่งแล้วก็แล้วไป เรื่องแบบนี้อีกอย่างหนึ่งมันก็เสียชื่อเสียงของบ้านเฮา ต่อให้เป็นของคนไทยจริงๆก็บ่สมควรเฮ็ดกับเขาแบบนี้ หลายทีหลายคราวแล้วที่ว่าแท็กซี่ออกข่าวลักษณะแบบนี้ รอบนั้นก็ผู้โดยสารลืมเงิน อ่า กระเป๋าเงินไว้ในรถ บ่ได้ลืมดอกว่า ก็คือเหมือนกับว่าเพิ่นเปิดรถ เพิ่นเปิดอันประตูลงรถ แล้วพอดีมันมีมอเตอร์ไซค์ก็ปิดประตูกึ๊บ แท็กซี่ก็เอาเงินไป เอากระเป๋าไปเลย เอิ้นไว้ก็บ่ฟัง นี่มันมีเหตุการณ์แบบนี้หลายครั้งหลายคราวแล้ว เออ แต่ก็บ่ฮู้ว่ากฎอิหยังสิสามารถห้าม สิสามารถปรามคนพวกนี้ได้